ล้มเหลวทุกลายนะ <laughs> ลองดูจุดก่อไฟครั้งแรกนะครับ ใช้ไม้เล็กๆก่อนนะครับ จะได้ติดง่ายครับ
โอ้สงสัยกระดาษหรือว่าไม่ได้เร่งไฟหรือเปล่า
เล่นไฟบ่อยไหม <laughs> ตอนเด็กๆผมเล่นประจำจนแม่ด่าแม่ตี <laughs> หาไม้เล็กๆ ติดง่าย เอาไม้เล็กๆก่อน ไม้เล็กๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ติดง่าย ยิ่งเล็กยิ่งดี น้องแหย่เข้าไปที่ข้างล่างเลยครับ ใช่ แหย่เข้าไปข้างล่างเลย ใช่จ้ะ ลองดู แล้วช่วงเนี้ยต้องทำให้ไม้ติดให้เร็วที่สุด เอาไม้เล็กๆเหมือนที่พี่เขาเนี่ย เอายิ่งเล็กยิ่งดี ยิ่งแห้งยิ่งดี เนี่ยกองไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ติดละ แหย่เข้าไปลึกๆเลย เอาพัดพัดได้นะ พัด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 ได้นะ เป่าก็ได้นะ แต่เป่าจะเหนื่อยปาก
อยู่ฝั่งนี้
จุดข้างใน จุดข้างใน เนี่ยเดี๋ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยวอย่างงี้ของอันจะติดละ ไม้เล็กๆแบบอันอย่างเงี้ยเดี๋ยวติด ไม้เล็กๆเนี่ยก้านแบบเนี้ยเดี๋ยวติด มันไม่ถึง ได้ไหมเริ่มเยอะเป็นกระดาษติดอยู่ เอาวางข้างบนหน่อยก็ได้ครับไม้เล็กๆเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้ครับขอเล็กๆก่อนขอท่อนเล็กๆก่อน
อย่าเพิ่งใจเย็น
<laughs>
มันยังไม่ ลามตรงนี้แนะนำก็
ด้านนู้นขอไม้เล็กๆมาเพิ่มหน่อยครับ ไม้ที่หักง่ายๆอย่างนั้นแหละครับติดง่ายสุดเลยครับ ใช่ครับไม้ดังหักดังป๊อกป๊อกป๊อกนั่นแหละ เอามาเสียบเสียบเสียบไว้พอมันติดพอสมควรเราก็เริ่มเอาท่อนใหญ่เข้าไปวางให้มัน แข็งแรง สวัสดีครับ ครั้งแรกในชีวิตนะฮะจุดไฟ <laughs> ดีใจ คนที่นั่งตรงน้องหมาจะร้อนมากเลยนะเนี่ยใกล้กองไฟ เดี๋ยวขยับเสื่อได้ ครับผม ติดแล้วแล้วเดี๋ยวพอมันติดพอสมควรมันเริ่มแดงๆเราเอาท่อนใหญ่นี่นะฮะเอาท่อนใหญ่เนี้ยประวางนะฮะ มันก็จะได้อยู่ทนนานเลยครับ ติดแล้วใครชอบเล่นไฟครับเชิญได้นะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมพิสูจน์รักแท้นะครับ วิธีการเล่นคือว่าให้เราจูงมือกันเราก็เดินมายืนอยู่ตรงกองไฟ ถ้าเกิดว่าเราไม่ร้อน เราแปลว่าประสบความสำเร็จในความรักนะครับ มีใครอยากเริ่มคนแรกไหมครับคู่แรก <laughs> แล้วเรามายืนตรงกองไฟ <laughs> ล้มเหลวทุกรายนะ